สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาตัดเล็ม ต้นไม้นะคะ ตัดแต่งต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นต้นข่อยนะคะ ก็จริงๆเขาก็เป็นทรงกลมมาแหละเสร็จแล้วก็ นานเป็นเดือน หลายเดือนแล้ว <laughs> ที่ไม่ได้มาตัดนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยสมมุติว่าเป็น ส่วนที่ยื่นออกมานะเราก็เล็ม ตัดแต่งให้เขาเข้ารูป มันก็คล้ายๆการตัดผมหรือเปล่าคะ <laughs> นะคือเหมือนกับ มันจริงๆเขาเป็นทรงของเขาอยู่แล้วอะเสร็จแล้วคือตอนซื้อมาใช่ไหมคะเขาก็ ซื้อต้นสวยของเขาก็ดูแลเขาอย่างดีใช่ไหมคือคนขายเขาก็ จัดแต่งดัด ให้มันเป็นทรงเป็นพุ่มเป็นกลมออกแขนงนี้กิ่งนั้นกิ่งนี้เงี้ยเนาะแต่แล้วพอเราซื้อมาแล้วเราก็ต้องมาดูแลต่อใช่ไหมคะก็ดูแลให้มันสวยงามพอเรามอง ปุ๊บมันก็เป็นเนียนๆ เป็นทรงกลมเรียบเรียบเกลี้ยงๆเงี้ยนะ ไม่ใช่เรียบหมายความว่าคือก็เป็นเข้ารูปเข้าทรงของเขาเนาะ วันนี้เราก็มีทั้ง ต้นข่อยนะคะ แล้วเราก็มี ต้นอย่างเงี้ยต้นแก้วเนาะ ดอกแก้วซึ่งเขาจริงๆเขาก็ต้องเป็นทรงกลมเหมือนกัน นะคะแล้วก็มีหลายฟากหลายโซนมาก <laughs> ทุกคนคือ ก็ค่อยตกแต่งไปนะคะเนี่ยพอสูงๆเนี่ยนกเขาก็ไปอยู่เพราะเขาเอาฟางเอา ใบไม้แห้งกิ่งไม้แห้งไปทำ ต้นของเขาอะเนาะไปทำที่รังของเขาที่นอนพอเราแบบ นานๆเราไม่ได้ไปตัดแต่งเนี่ยเขาก็มา อยู่แบบ สุขสบาย <laughs> ใช่ไหมพอเรามาตัดแต่งอีกทีนึงก็ จะรบกวนเขานิดนึงอะแต่ว่าจริงๆก็ควรจะต้นไม้เนี่ยนะคะจริงหน้านี้เป็นหน้าฝนเนาะก็เขาก็งอกเร็ว สวยงามเจริญเติบโตจริงๆแล้วก็ควรจะตัดให้เข้าทรงตลอดเวลาแล้วก็พอตัดแล้วก็จะต้อง ใส่ปุ๋ยให้เขาออกใหม่ด้วยแล้วใบที่ออกใหม่ก็จะได้สมบูรณ์นะคะอาจจะเขียวเป็นมันเงา เนาะแล้วก็จะดูมีชีวิตชีวา มองไปปุ๊บก็จะรู้สึกโอ้โหสบายตาสวยงามจังเลยดูแล้วไม่สะดุดเนาะไม่รู้สึกว่าแบบอุ้ยมี เกินมาด้วยหรือว่า ตรงไหนแหว่งไป ดูไม่กลมไม่เกลี้ยงอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ เพลินๆนะเวลาเป็นกิจกรรมยามว่างที่ ช่วย ทำให้เราได้ผ่อนคลายพลังงาน บางอย่างนะอาจจะเป็นความฟุ้งคิดฟุ้งซ่านในบางเรื่องที่ไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะมา ทำ ตัดแต่งต้นไม้มาเอาความสนใจเอาสมาธิเอา ความ คิดความอันนี้ของเรามาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เป็นธรรมชาติ นะคะไอสิ่งที่มัน ไม่ได้จำเป็นต่อชีวิตบางทีเราก็ ลดเวลา ที่เราจะต้องใช้กับ สิ่งเหล่านั้นออกไปนะแทนที่มันด้วยการ กลับมาอยู่กับธรรมชาติดูกับความสวยงามแล้วก็เย็นๆไม่มีอะไรจะต้องเร่งรีบนะคะค่อยๆจัดเอ๊ะทำยังไงให้มัน งามขึ้นนะ อันนี้ก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้เรียนมานะคะหมายถึงว่าเราไม่ได้จำเป็นจะต้องไปเรียนรู้อะไรที่ไหนเราก็ฝึกไปเมื่อก่อนนี้นะคะก็ ตัด เนื่องจากพี่คนที่เขาทำอยู่เดิมอ่ะเขาไม่สบายเงี้ยเขาไม่อยู่ก็เลยเอ๊ะ เป็นรูป12นักษัตริย์นะไม่12ต้นเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยนะที่เป็นรูป ตามปีนักษัตริย์เลยชวดฉลูขาลเถาะ <laughs> มะโรงมะเส็งมะเมียมะแม่วอกละกาจอกุลเลยนะ เป็นรูปงูบ้างกระต่ายบ้างลิงบ้างหมาบ้างนะโอ้ยเราก็ ตอนแรกเราก็ไม่ได้ ไม่ทำไม่เป็นหรอกแต่เอาวะมัน ยื่นออกมาไม่เป็นทรงแล้ว <laughs> ลิงก็ไม่เป็นลิงแล้ว เราก็เลยฝึกตัดไปเรื่อยๆนะคะตอนแรกมันก็อาจจะเอ้ย ดูเราก็ฝึกมองไปอันไหนมันเกินนะ มันน่าจะตัดสั้นยาวแค่ไหนเนี่ยหรือเราก็ลองไป มันไม่ได้มีผิดมีถูกนะคะของแบบนี้เนาะมันก็ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยท่านก็มาให้เราได้ฝึกตอนนี้เราก็โละ12นักษัตริย์ไปไว้จุดอื่นแล้วเราก็ไม่ต้องตัดแล้วตอนนี้ก็มาเป็นต้นคอย นะคะเป็นต้นแก้วเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นพุ่มหลายๆกอรวมๆกันเนี่ยเราก็ ค่อยๆมาฝึกให้ถ้าเขากลมเราก็ดู สบายตาเนาะเรามองไปปุ๊บมันก็เกลี้ยงดีแล้วก็ควรจะจริงๆแล้วต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะคะพอตัดไปแล้วเพื่อที่จะไม่ให้เขาโหว่เขาแหว่งหรือให้เขาขึ้นมาให้มันฟูขึ้นเป็นทรงกลับคืนเป็นทรงของเขาอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าให้ใบเขาเป็นมันมีสารอาหาร ด้วยนะคะ บวกกับการก็รดน้ำตามปกตินี่แหละแล้วก็ อาจจะใส่ขี้งัวบ้างใส่ปุ๋ยสูตร15บ้างนะคะเร่งใบเนาะ มันก็เพลินนะคะทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมยามว่างที่ แนะนำเลยนะ จะผ่านระยะเวลาอาจจะผ่านไป ปี2ปี3ปีกี่ปีก็แล้วแต่มันเราจะกลับย้อนกลับมาดูได้เลยว่า มันเป็นกิจกรรมที่ช่วยจิตใจเรานะ <laughs> เราจะเห็นข้อดีของเขามากเลยค่ะเวลาที่เรา เกิดการพัฒนานะเรื่องจิตใจของเราเนี่ย มันดีเราจะรู้สึกว่าโอ้ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณต้นไม้ด้วยนะที่แบบ ให้โอกาสเราได้ ได้กลับมาดูจิตดูใจของเราเนาะ จากการที่ได้ตัดแต่งเขาให้สวย เอ๊ะเรามาคิดเราพลังงานเรา จิตใจของเราความใส่ใจของเรามาดูกับ สิ่งอื่นกับคนอื่น อาจจะ คิดเรื่องงานเรื่องคนเรื่องนู่นนี่นั่นมันก็จะวุ่นวายไปเราก็มาดู อยู่กับต้นไม้ดีกว่าเนาะ ก็ เราก็จะได้ทั้งสบายใจนะคะการพัฒนาด้านอารมณ์ของเราอะไรที่มันเกินไปมันร้อนไป มันก็จะได้ปรับนะจริงๆนะทุกคน วันนี้ก็ขอแชร์เท่านี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามา ว่ากันใหม่นะจะทำ กิจกรรมต่างๆแล้วก็จะ มาแชร์ แบ่งปันกันกับเพื่อนๆบ้างนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ